สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วจะพาทุกๆคนมาดูไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เราก็ไม่ค่อยได้พบเห็นกันเนาะ นี่จ้ะป้าแป๋วกำลังพาทุกๆคนมาดู ต้นกาหลงแดง ดอกกาหลงแดง หรือบางพื้นที่เขาก็เรียกดอกเสี้ยวแดงจ้ะ เป็นต้นไม้ในสกุลของกาหลงชงโคเลยจ้ะ เขาจะมีใบเป็นปีกผีเสื้อเหมือนกันเลย นี่จ้ะ มีใบเป็นปีกผีเสื้อเหมือนกันเลย แต่ให้ดอกสีแดง ปลูกตามความเชื่อที่ว่าจะเป็นต้นไม้มหาเสน่ห์ จะเป็นที่รักที่เมตตามหานิยม แล้วก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักให้สมหวังเนาะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของการเรียกโชคเรียกลาภอีกด้วยจ้ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเรือนจ้า แต่เราไม่ค่อยเห็นกันเนาะ หรือถ้าบางพื้นที่ทางไหนมีเยอะๆ ช่วยคอมเมนต์มาให้ป้าแป๋วรู้หน่อยนะจ๊ะ แบ่งปันกันเนาะ แต่สำหรับทางบ้านป้าแป๋วเนี่ยจ้ะไม่ค่อยเห็นดอกกาหลงสีแดง ส่วนมากจะเห็นเป็นชงโคที่ออกสีม่วงชมพูแล้วก็กาหลงที่เป็นของแท้สีขาวนี่ก็มีน้อยจ้ะ ทีนี้พอป้าแป๋วมีกาหลงสีแดงปุ๊บนี่ป้าแป๋วก็เลยคิดว่าหลายๆคนคงยังไม่เคยเห็นป้าแป๋วก็เลยนำมาแบ่งปันให้ดูกันจ้ะ กาหลงลักษณะดอกกาหลงแดงดอกเขาเป็นแบบนี้จ้ะ ตอนแรกนี่เขาจะออกเป็นช่อดอกออกมาก่อนที่ปลายกิ่งเนี่ยจ้ะ ออกเป็นช่อ บางช่อก็จะมี3ดอก บางช่อก็จะมี5ดอกเนี่ยจ้ะ เป็นช่อแต่ช่อไม่ใหญ่มาก และที่นี่พอเวลานั่นเขาก็จะบานเห็นไหมจ๊ะ บานออกมาป้าแป๋วสังเกตเห็นว่าเขามี5กลีบ มี5กลีบทุกดอกเลย แล้วก็จะมีเกสรเนี่ยจ้ะ เกสรของเขาจะอยู่ตรงกลาง เป็นเส้นๆ เกสรอยู่ตรงกลางแบบนี้ แบบนี้จ้ะ ไม่มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ เขาอาจจะมีบางๆหรือเปล่าป้าแป๋ว แต่ป้าแป๋วไม่ได้กลิ่น แต่กาหลงสีแดงเนี่ยจ้ะ มีสีสันสวยงาม ออกดอกดี ออกดอกตลอดปีเลยจ้ะ ไม่ว่าจะฝนจะหนาวจะร้อนเขาก็ออกได้ตลอดปี ขอให้น้ำดีดินดีเป็นใช่ได้จ้ะ แล้วก็ กาหลงสีแดงนี่ป้าแป๋วสังเกตว่าใบเขาจะเล็กกว่าชงโค ใบเขาจะเล็กกว่ากาหลงสีขาว นี่จ้ะใบเขามีความตะมุตะมิน่ารักเล็กๆเนี่ยป้าแป๋วว่าเล็กที่สุดในบรรดาสกุลของเขาแหละ ชงโคจะใบใหญ่สุด แล้วก็กาหลงสีขาวจะใบใหญ่รองลงมา ส่วนกาหลงสีแดงนี่ป้าแป๋วว่าใบเล็กนิดเดียว ใบเล็กนิดเดียวเองจ้ะนี่ แล้วก็กาหลงสีแดงเนี่ย นอกจากปลูกเป็นไม้มงคลแล้ว ก็ยังปลูกเอาไว้เพื่อเป็นสมุนไพรใกล้ตัวได้อีกด้วยนะจ๊ะ ก็ยังมีการใช้เปลือกกาหลงใบกาหลงรากกาหลง เป็นสรรพคุณทางยาเช่นเดียวกับสีขาว แต่ว่าการใช้ยาสมุนไพรใกล้ตัวนี่ขอให้ทุกคนศึกษากันอย่างแบบชัดเจนก่อนเนาะ ประสบการณ์ตรงของป้าแป๋วในการใช้กาหลงสีแดงเป็นยายังไม่มีมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังจ้ะ แล้วก็ป้าแป๋วจะเล่าให้ฟังว่ากาหลงสีแดงนี่ เวลาเขาจะขยายพันธุ์เห็นไหมจ๊ะเขาก็จะมีเมล็ดแบบนี้นี่ มีเมล็ดจ้ะ หรือบางคนถ้าไม่ใช่เมล็ดก็จะตอนกิ่งเอาก็ได้ แต่ป้าแป๋วมีความรู้สึกว่าถ้าเราเพาะเมล็ดน่ะ ต้นไม้เขาจะแข็งแรง ถึงเขาจะออกผลช้าออกดอกช้าไปนิด แต่ว่ารากแก้วเขาจะแข็งแรงมาก เขาจะอยู่กับเรานานมากเลยจ้ะ ต้นไม้ที่เพาะด้วยเมล็ดน่ะเนาะ ป้าแป๋วพามาดูกัน ป้าแป๋วก็ว่าเป็นของแปลกใหม่ สวยมีสีสันสดใส งามตา ป้าแป๋วน่ะมาไม่ค่อยทันดอกเวลาดอกอะไรออกนี่ช้าตลอด อันนี้เขาก็เริ่มจะบานแล้วจ้ะแต่เขาก็จะมีช่อตูมแซมขึ้นมาอยู่ เขาก็จะมีดอกบานดอกตูมแซมกันขึ้นมา แต่ตอนที่ว่าบานแดงเต็มต้นน่ะป้าแป๋วมาไม่ทัน มาไม่ทัน นางสาวสายเสมอนี่จ้ะป้าแป๋วพาทุกๆคนมาดูกันเนาะป้าแป๋วส่งผ่านความรู้สึกดีๆ ให้ทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขสดใสในชีวิตประจำวันนะจ๊ะ ใครทำอะไรอยู่มุมไหนแห่งไหน ก็ขอให้มีความสุขป้าแป๋วส่งความสดใสของดอกกาหลงแดงมาฝาก ส่งผ่านความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีมาให้ทุกคนนะจ๊ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสดใสในชีวิตประจำวัน แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแป๋วคนบ้านสวนด้วยเด้อจ้าป้าแป๋วขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมคลิปของป้าแป๋วคนบ้านสวนนะจ๊ะ และพบกันทุกๆคลิปนะสำหรับวันนี้ป้าแป๋วต้องขอตัวไปก่อน ลมทรงแรงแล้ว ขอตัวไปก่อนจ้า แล้วพบกันคลิปหน้านะ สวัสดีจ้าทุกๆคน